ครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วครับ กับช่องทำง่ายให้ยากนะครับ วันนี้ ก็จะมาคุยกันถึงเรื่อง รถบรรทุก6ล้อนะครับ นิดนึงนะครับ คือ ผมก็สงสัยนะครับว่า ที่เขาเรียกกันว่า แชสซี 75 แชสซี 82 นะครับแชสซี 87 นะครับ มันคืออะไรนะครับ ถ้าเราเข้าไปดูในกลุ่มนะครับของ Facebook นะครับ จะมีการลงขายกระบะหรือว่าลงขายนะครับรถนะครับ ก็จะมีการ บอกสเปครถ ต่างๆนะครับ ซึ่ง มีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมยังไม่รู้นะครับ คือผมไม่ได้ มีความเชี่ยวชาญความเก่ง ทางด้าน รถบรรทุกมากมายนะครับ เพราะว่า คันนี้ผมก็ หาซื้อมือสองมานะครับ ทีนี้ ก็ สะกิดใจนะครับ ตรงคำที่ว่าคัสซี 75 นะครับ คัสซี 85 นะครับ คือมันคืออะไรนะครับ คือผมบอกตรงนะครับ ว่าผมไม่รู้จริงๆนะครับ เพราะผมก็ จับฉ่ายนะครับ ทำไปเรื่อยนะครับ ทำไปเรื่อยครับ มีรถอะไรก็ทำไปหมดแล้วครับ ทีนี้ คำว่าคัสซี 75 นะครับ มันคือแบบไหนนะครับ ผมก็มาลอง จินตนาการเอาเองนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ถามใครนะครับ ยังไม่ได้ถามใครเลยนะครับ คือคัสซี 75 คือมันคือตรงไหนนะครับ วัดตรงไหนนะครับ ผมก็ลองจินตนาการดูครับ ตรงไหนมันคือ 75 เซนนะครับ นี่ครับ 75 เซนของเขาคือตรงไหนรู้ไหมครับ ตรงนี้ครับ วัดแบบนี้ครับ เกาะขอบนะครับ ขอบนอกนะครับ ของคัสซีนะครับ นี่นะครับ จากด้านซ้ายนะครับ มาถึงด้านขวานะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็คือ 75 ครับ นี่ครับ รถแต่ละรุ่นนะครับ อาจจะ ผลิตความกว้างของคัสซีนะอาจจะไม่เท่ากันนะครับอันนี้ผมเดานะครับ แต่นี้ผมรู้ละว่าของผมเนี่ย Hino FC Super Sia นะครับคัสซีของผมเป็น 75 นะครับ นี่เราก็รู้ละ ว่าวัดยังไงนะครับนี่ครับเต็มๆนะครับ อย่างนี้เลยครับ ซ้ายมาขวา เขาเรียกกันว่าคัสซี 75 นะครับ ทำไมเราต้องรู้นะครับ ทำไมเราต้องรู้ว่ารถเรา เป็นคัสซีขนาดเท่าไหร่นะครับ พูดอีกอย่างหนึ่งว่าทำไมเราต้องรู้นะครับเพราะว่า เวลาเราไปหาซื้อกระบะนะครับ เปลี่ยนกระบะนะครับ กระบะเขาก็จะลงบอกไว้นะครับว่า ยาวกระบะทั้งหมดรวมเท่าไหร่นะครับ ความยาวจากตรงนู้น เท่าไหร่นะครับ น่าจะวัดจากตรงนี้เปล่านะผมไม่แน่ใจนะตรงนี้นะ ถึง ด้านท้ายนะครับ ถึงด้านท้ายนะครับ ว่ากระบะยาวเท่าไหร่ กว้างเท่าไหร่นะครับ กว้างเท่าไหร่ด้านท้ายนะครับ กว้างเท่าไหร่ แล้วก็ ฝาข้างนะครับ สูงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เขาก็จะบอกว่าแคสซีเท่าไหร่นะครับ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ครับ ก็คือความกว้างแคสซีผมก็เป็น75นะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งผมยังไม่ชัวร์ว่า ความยาวเนี่ยคือวัดจากตัวแคสซีเทียมหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับ ว่าเขาดึงกันจากตรงไหนนะครับ จะดึงจากตรงนี้ป่ะครับเนี่ยครับปลายไม้ครับ อันนี้ผมเป็นกระบะเดิมนะ ยังเป็นไม้ครับ ทั้งลูกนะครับ ผมมีแผนการที่จะเปลี่ยนครับ เป็น กระบะเหล็กนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ พูดถึงเรื่องแคสซีนะครับ ที่เขาเรียกกันก็จบไปเพียงเท่านี้ครับ คลิปนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครมีคอมเมนต์ มีไอเดีย มีอะไรก็ ลงแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ผมก็ไม่เก่งอะไรมากมายครับ ต้องการแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม